ALTIS 1.6G ปี 2020.21 สีขาวเดิมโรงงานนะคะ คันนี้สภาพสวยๆนะคะ ติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วด้วย โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ลูกค้าการันตีโครงสร้างให้เลย ใครมองหารถไปใช้งานห้ามพลาดเลยนะ อึดถึกทนนะคะ ใช้งานได้ยาวๆแนะนำรุ่นนี้เลย ภายในไม่มีรอยช้ำหรือว่ารอยสึกหรอของการใช้งานนะคะ สภาพสวยๆเลย ผ่อนเริ่มต้น 8,000 เท่านั้นนะคะ ลูกค้าราคาร่วงหายจากป้ายแดงไปเกิน 50%ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ รับชมรายละเอียดกันให้จบคลิปนะ รีวิวเห็นทุกซอกทุกมุมได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคา ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี PFC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายของบริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้นั้นมีอัลติสรถเด็ด มานำเสนอให้ได้ชมกันอีกแล้วนะคะ คันนี้เป็นโฉม All New ช่วงล่าง TNGA ตัว 1.6G ปี 20.21 นะคะ รถหน่วยงานหมดสัญญาเช่า ใครที่มองหารถไปใช้งานแนะนำไปหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะอึดถึกทนใช้งานได้อีกยาวๆราคาร่วงหายจากป้ายแดงไปเกิน 50%แล้วนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอน จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ด้วย ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 1.29%เท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าถูกสุดในตลาดรถมือสองแล้ว ใครสนใจห้ามพลาดเลย รีบทักรีบโทร รีบติดต่อหานัดด่วนๆได้เลยนะคะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลย ช่วยทุกคัน ดันทุกเคส ยินดีให้คำปรึกษารับรองว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคัน การันตีให้เลยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ อึดถึกทนใช้งานได้ยาวๆนะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 469,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 เท่านั้นนะคะ ลูกค้าเงินเดือน 18,000 ขึ้นไปนะคะ ออกคนเดียวได้เลยนะคะ ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกป้ายทะเบียนนี้เลย 9กไก่ชกเชอ8185 กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ สีขาวเดิมโรงงานไม่มีการกลับสีเปลี่ยนสีนะคะ บอดี้เดิมนะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ ได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ daytime มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้า แล้วก็คันนี้เขาติดตั้งในส่วนของไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ ถ้าเป็นสเปคเดิมโรงงานเนี่ยคันนี้ไม่มีไฟตัดหมอกนะ แต่ว่าเจ้าของเดิมหรือว่าหน่วยงานเดิมเนี่ยเขาติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วย สภาพสวยๆพร้อมใช้เลยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาด สันเหลี่ยมคมของตัวรถมีเห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยลักยิ้มนะคะ ลูกค้า ล้อนะคะ ได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานน็อต5รูโลโก้ตรงกลาง ยางขอบ 16 นิ้วนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะ ไมล์ 136,000 โลนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกลับไมล์กอใหม่นะคะ แล้วก็คันนี้เป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่า ซึ่งข้อดีของรถหน่วยงานนะคะ การเช็คระยะการ maintenance เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเข้าศูนย์ตามรอบอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้าง ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วติดคิ้วกันศาสตร์มาให้ด้วยนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆพร้อมใช้เลย มือจับประตู 4 ด้านเป็นแบบโครเมียมนะคะ กุญแจนะคะคันนี้ได้เป็นกุญแจรีโมทระบบ Smart Entry เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูเลย ส่วนภายในของรถคันนี้นะคะ ไม่มีรอยช้ำเลยคุมโทนสีดำนะคะ ออปชั่นถือว่าโอเคเลยนะคะ ลูกค้า ติดไฟตัดหมอกมาเพิ่มให้นะคะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ เป็นแบบ multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้เชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นปุ่ม Engine Start นะ ตัวปุ่ม Start จะหลบอยู่ด้านในนะคะ เหยียบเบรกกดปุ่ม Start ได้เลยนะคะ เครื่องยนต์นิ่มๆ ไม่มีสั่น ไม่มีสะท้าน ไมล์136,000 โล ไมล์แท้ ไมล์เดิม ไม่มีการกลับไมล์กอไมล์เครื่องยนต์ไม่มีไฟโชว์นะคะ ไม่มีไฟอะไรโชว์เลยนะ นี่สภาพสวยเลยนะคะลูกค้า บอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอน ภายในเนี่ยไม่มีรอยช้ำหรือว่ารอยสึกหรอของการใช้งานเลย เครื่องเล่นเสียงนะคะ เป็นแบบวิทยุ FM CD USB AUX เสียบได้ Air Auto นะคะ เกียร์ออโต้ขับขี่ใช้งานง่ายๆเลย ระบบการลื่นไถลก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะแอร์แบ็กมีมาให้ 7 ใบเลยสำหรับรุ่นนี้นะคะ ตัวเบาะนะคะคันนี้ได้เป็นเบาะหนังนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับรูระบายอากาศนะ เบาะทำความสะอาดได้ง่าย ๆเลยนะคะ ตัดด้วยด้ายสีขาวเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาด ปีกเบาะเหรียญแน่นๆ เต่งๆ ตึงๆเลยนะคะ ลูกค้าไม่มีช้ำเลยนะ สภาพสวยมาก ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ได้เป็นภายในสีดำเรียบร้อยแล้วนะคะ หัวน็อตซอกประตูเดิม สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลย เรื่องโครงสร้างการันตีให้เลยนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ ตรวจสอบเจออย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ เรารับซื้อคืนให้เต็มจำนวนเลยนะลูกค้าแล้วก็ห้องผู้โดยสารด้านหลังบอดี้กว้างนะคะเขามีในส่วนของตัวแอร์ด้านหลังมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ กระเป๋าจิงโจ้หนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้ เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดไม่มีช้ำเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ ลูกค้าสปอร์ตเม็ดอาร์ตนะคะนี่มีเห็นชัดเจนนะ ตีลังกาพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอน ตรวจสอบเจออย่างใดอย่างหนึ่งเรารับซื้อคืนให้เต็มจำนวนเลยนะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกนะ อัลติสโฉม All New นะคะ 1.6G ปี 20.21 นะ ได้เป็นสีขาวด้วยนะคะ เป็นอีกหนึ่งสีที่หายากนะลูกค้า สวยๆเลยบอดี้เดิมทั้งคัน ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะป้ายทะเบียนนี้เลยนะ คันนี้นะคะเขาติดเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังมาเพิ่มให้อีกด้วยนะคะ อีก 2 จุดนะลูกค้า คิ้วโครเมียมตัดผ่ากลางด้านหลังนะคะ ดีไซน์มาให้สวยงามได้เป็นไฟท้ายแบบ LED โคมไฟไม่มีแตกไม่มีร้าวไฟทับทิมติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กระจกด้านหลังก็มาพร้อมกับตัวไร้ฝ้านะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้นะคะ ลูกค้าบอดี้กว้างเลย บรรจุเก็บใส่สัมภาระได้เยอะเลยนะคะ ไฟท้ายเดิมไม่มีแตกไม่มีร้าวตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตเดิมๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวคานด้านในนะคะ คานตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อเม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนเลย บอดี้ด้านล่างของรถนะคะล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยสนิมกัดกินนะคะ เม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนนะ ซีลเดิมจากโรงงาน สีขาวไข่ไก่นะคะลูกค้าบอดี้เดิมๆทั้งคันเลยนะ การันตีให้เลยนะคะ ทางร้านนะคะมีบริการตรวจเช็คสภาพรถให้ฟรีอีก 274 รายการนะคะ รับรองว่าซื้อรถที่เพชรยนต์เนี่ยได้รถสวยเกรด A ไปใช้งานแน่นอนนะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีนะคะ ลูกค้าแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลย อึดถึกทนใช้งานได้อีกยาวๆคุ้มๆนะคะ แนะนำรุ่นนี้เลยนะ อัลติสนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะสำหรับรุ่นนี้ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ ภายในสวยนะไม่มีรอยช้ำหรือว่ารอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะคะ ลูกค้าคันนี้นะแผ่นเพจของรถนะคะ มีติดให้เห็นชัดเจนเลขเครื่องเลขถังตรงรถนะคะ ผลิต 20 ปลายปีนะคะ จดทะเบียนปี 21 นะลูกค้า แล้วก็หัวน็อตซอกประตูเนี่ยไม่มีรอยไขหรือว่าร่องรอยของการขยับเขยื้อนเลยนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้เลยนะ บอดี้เดิมๆทั้งคัน กระจกเดิมทุกบานนะคะ โลโก้โตโยต้ามีติดให้เห็นชัดเจนนะ รับรองว่าได้ไปไม่ผิดหวังนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดรีบทักรีบโทร รีบติดต่อหานัดด่วนๆได้เลยตามเบอร์โทรหน้าจอนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ ขนาด 4 สูบ 1,600 ซีซี 125 แรงม้า เครื่องยนต์อึดถึกทนนะคะ ลูกค้าไม่มีสั่นไม่มีสะท้าน ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มด้วย รองรับน้ำมันเบนซิน 91 95 E20 E85 เติมได้นะคะ ลูกค้า มาร์กแต้มสีจากโรงงานมีเห็นชัดเจน หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะบาร์โค้ดต่างๆ part อะไรมีเห็นชัดเจนเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลย สีหน้าห้องเครื่องเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ อันนี้คือเดิมๆจากโรงงานเม็ดอาร์ตเบิลโชว์มีเห็นชัดเจนนะคะ หัวน็อตตรงแก้มด้านในไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลย ตัวคานด้านล่างนะคะนี่คะคานตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอเม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจน คานด้านบนก็ตรงๆนะคะ ลูกค้าไฟหน้าเดิมโรงงานโลโก้มีเห็นเด่นชัดนะคะ สติกเกอร์คำเตือนติดครบเลยนะ บอดี้เดิมทั้งคันการันตีให้เลยนะคะ ไม่มีชนหนักแน่นอน รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ หัวน็อตแก้มไม่มีรอยไขนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆเลย ตาปั๊มฝากระโปรงก็มีเห็นชัดเจนฉงนกันความร้อนยังอยู่นะคะ สติกเกอร์มอกสติกเกอร์คำเตือนติดครบเลย ซีลฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานจิกลงไปเห็นรอยเล็บชัดเจนนะคะ เรื่องโครงสร้างเนี่ยการันตีให้เลยนะ เดิมทั้งคันนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอน ใครสนใจหารถใช้งานแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ อัลติสรถเด็ดเลยนะคะนี้ตัว 1.6G ปี 20จด21 รถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์ทุกระยะนะคะ ไมล์130,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะ 469,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 นะคะ ลูกค้ารายได้ 2 เท่าของค่างวดออกคนเดียวได้เลย ใครสนใจรีบติดต่อหานัดด่วนๆได้เลยนะคะ เบอร์โทร 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลย ช่วยทุกคัน ดันทุกเคส ยินดีให้คำปรึกษาต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงที่เลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.29%เท่านั้นนะคะ ถูกสุดในตลาดรถมือ 2 แล้ว รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอน ใครสนใจห้ามพลาดนะคะสำหรับวันนี้นะคะก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน นัดขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ